โอ้โหวันนี้มาเจอเสี่ยตอดลูกค้าสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ย ยังทานประจำอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมกินตั้งแต่ยังไม่ใส่แว่นน่ะ
ฮะ
ตั้งแต่อายุ สี่สิบ
โอ้โห
ตอนนี้ห้าสิบห้าละ
อืม
ร้านพี่ชายผมเอง
อ๋อคุ้นเคยกัน
ครับผม
จนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว
ครับผม ก็ ถืออย่างนี้ได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้เป็นการแสดงนะนี่ของแท้นะครับของแท้ของแท้
อืม ติดอะไรในรสชาติครับเนี่ย
ก็มันกลมกล่อมครับผมไม่ไม่ต้องตักน้ำตาลไม่ต้องเอาน้ำปลามาเทไม่ต้องตักน้ำส้มไม่ต้องตักพริกมาใส่
อืม อืม
เจ้าของมาวางปั๊บก็หยิบช้อนมารับประทานได้เลย
อืม
สุดยอด
กินทีไรไม่ต้องล้างจานเลยเนี่ยทุกครั้งสบายเลย
ครับผม ครับ
<laughs> ขอบคุณมาก
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับร้านผัดไทยร้อยปีพี่ชายผมครับที่ตำบลกองดินครับอยู่เยื้องๆกับอบตกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
อ่าบ้าน ครับ
ตอนนี้กำลังเจริญนะที่แถวนี้
อืม
ครับผม